สวัสดีครับจากร้าน SNP Market ครับวันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆร่วมกิจกรรมกับทางร้านนะครับเป็นกิจกรรมวันที่ 11 ถึง 22 เดือน 11 ปี 2021 นี้นะครับเป็นกิจกรรมแจกของรางวัลตัวนี้นะครับเป็นแจกสาย Peak Design นะครับเพียงแค่เพื่อนๆเข้าไปตอบคำถามที่ทางร้านเซตกิจกรรมไว้นะครับเป็นเลข 3 ตัวท้ายของ Serial Number ของเลนส์ที่ทางร้านเอาไว้เป็นภาพกิจกรรมนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมนี้ได้โดยเข้าไปที่กลุ่ม Open Chat นะครับของทางร้าน SNP Market เดี๋ยวเราจะทำช่องทางไว้ให้ทางลูกค้า หรือเพื่อนๆท่านใดที่สนใจเนี่ยแค่เข้ามาจอยแล้วก็เข้าไปเล่นกันได้เลย แล้วก็กติกาเงื่อนไขทางร้านจะอธิบายไว้ในกลุ่มของ SNP Market เรียบร้อยแล้วนะครับว่ากติกาการได้รับรางวัลเนี่ยจะต้องตอบเลขท้าย 3 ตัวตามด้วยชื่อ ซึ่งถ้าใครไม่มีใครตอบถูกเลยเนี่ยเราจะเอาเลข 100 บวกลบนะครับที่ตอบใกล้เคียง 100 บวกลบเนี่ยเอามาเรียงชื่อกัน แล้วก็สุ่มแจกของรางวัลนะครับเพราะว่าเพื่อนๆมีกันหลายคน ผมอยากให้ของตัวเนี้ยได้ถึงมือเพื่อนๆ แบบที่เขาเรียกว่าเราจะไม่เก็บกลับ เพราะว่าเราอยากให้เพื่อนๆได้ในกิจกรรมรอบนี้กันไป ตัวนี้เป็นสาย Peak Design นะครับตัวสไลด์นะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เป็นสาย Peak Design สีดำนะครับ ตัวใหม่ยังไม่ได้ใช้งาน เพื่อนๆสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้เลย โดยที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆ ก็แค่เข้าไปตอบคำถามตามที่ทางร้านได้ทำกิจกรรมร่วมกันไว้ เข้าไปร่วมกลุ่มใน Open Chat นะครับ เดี๋ยวเราจะมาจับรางวัลในวันที่ 25 เดือน 11 ปีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะได้กิจกรรมนี้ไป และเราจะมีกิจกรรมแจกเรื่อยๆนะครับ หลายๆ ครั้งหลาย ๆ โอกาส แล้วแต่ว่าโอกาสไหนๆที่เห็นสมควรเราก็จะพยายามหากิจกรรมมาแจกให้เพื่อนๆ ที่เป็นลูกค้าของทางร้าน SNP Market หรือว่าเป็นเพื่อนๆของทางร้าน SNP Market คือทางร้านเราเนี่ยจำหน่ายสินค้ากล้องเลนส์มือ 2 แล้วก็สินค้า IT มือ 2 นะครับ ใครจะมาซื้อมาขายกับเราสามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้ แล้วก็สามารถหาข้อมูลหรือต้องการสอบถามเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเข้าไปร่วมเล่นกิจกรรมแจกสินค้าฟรีกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามร้าน SNP Market แล้วก็ความไว้วางใจที่ลูกค้าทุกๆท่านให้กับทางร้านเรานะครับ ไปเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับ